โอเคครับ ตัวนี้ของลูกค้างามวงวานนะครับ ให้ผมไปรับมาจากตึกซันนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกทำที่บ้านนะครับ อาการมาเครื่องนะครับ เข้า Windows ไม่ได้ คือหมุนแล้วมันช้านะครับ test แล้วนะครับฮาร์ดดิสก์เสียก็เลยลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนเป็น SSD นะครับ ผมเลือกใช้เป็น WD Green นะครับ 240 จิก เลือกใช้ของที่เคลมง่ายนะ ประกันซินเน็กมันเคลมง่ายกว่านะครับ แล้วก็เกรดพวกชิปอะไรจะสูงกว่า ทำให้รู้ว่าทำไม SSD แพงถูกต่างกันนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวถูกเคลมเยอะมากที่ผมไม่เอามา ถ้าเอามาทำราคาได้ถูกก็ขายได้เยอะ แต่เคลมเยอะลูกค้าก็ด่าเยอะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จทำความสะอาด เติมซิลิโคน CPU ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ โอเคมาดูกันครับ เครื่องพอใช้งานมาเนี่ย 4 ปีขึ้นนะครับ ซิลิโคนก็จะแห้งนะครับ นี่คือส่วนที่เป็นซิลิโคน CPU นะครับ เห็นไหม มันจะแห้งหายไปหมดเลย เนี่ย ปกติเดิมแล้วมันจะหนานะครับ นี่เห็นไหม บีบหายไปหมดเลย ก็จะแห้งไป แล้วทำให้การระบายความร้อนเนี่ยช้าลงทั้งชิปการ์ดจอ VGA แล้วก็ชุด PCH นะครับ ถามว่าเสียอะไรได้บ้าง USB เสียก็มีผลนะครับ เพราะว่าชิปตัวนี้คุมทุกอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนซิลิโคนให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน SSD นะครับ อันนี้ SSD ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็แถมให้นะครับ อันนี้ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตัวนี้ Notebook asus นะครับ K456U นะครับ ของลูกค้าจตุจักรนะครับ ตึก Sun Tower ฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับ เป็น SSD นะครับ ตัวนี้ใส่เป็น 240 จิกของ WD นะครับ โอเค บูตพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะครับ SSD ประกัน 3 ปีนะครับผม ขอบคุณครับ